คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสก,กัดมังคุดเงาดาตัวเหลืองปลาหลังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทำให้เมเลือดขาวซึ่งก็คือ TH1, TH2, t s 1 7แล้วก็ต r e g u l a t o r ร่วมกันทำงานอย่างโบรณาการแล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งในปัจจุบันวัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้นหลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง4สัปดาห์ มีผู้ใช้รับพึงพอใจอย่างมากแอปโก้ App GO จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดีมิติใหม่ของการถนอมดวงตาเพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะมีปัญหาเรื่องต้อกระจกะเมื่อไหร่เมื่อปกตินี่ยพี่จะต้องไปหาหมอไปเป็นประจำเพราะเนื่องจากมีโรคเบาหวานความดันมีทั้งเบาหวานมีความดันค่ะแล้วก็มีอาการตาผ้ามัวมาประมาณสามสีเดือนแล้วแล้วก็ไปเวลาไปรับ ครั้งหลังสุดนี้ไปรับยามันเป็นมากจนกระทั่งต้องบอกคุณหมอประจำที่รักษาเบาหวานความดันอยู่คุณหมอก็เลยบอกว่า อย่างนั้นเดี๋ยวจะส่งขึ้นไปห้องตานะไปตรวจดูซิเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่ารู้สึกว่ามันลำคาญมากไม่ดีขึ้นเพราะว่ามันหยอดน้ําตาเทียมและผ้าม่วงยิ่งขึ้นแล้วเหลือบตาลงต่ําแล้วหนังตาหนักๆทําให้เรารู้สึกลำคาญมากครับก็เวลาดูทีวีนี่ก็ยิ่งชัดไม่มากพอละหลับปิดตาข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายนี่เหมือเกือบจะเห็นภาพไม่ไ,มได้เนละยอ่านหนังสือจากทีวีไม่ได้ท่านตรวจปุ๊บเดียวอะ เธอเป็นตาต้อกระจกแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นลอกได้ต้องรออีกสักระยะเดี๋ยวกระทบตาดำนะบั่นมาเช็คบ่อยๆแล้วคุณหมอลอกได้เมื่อไหร่จะนัดให้มาลอกออกคือคุณหมอบอกว่า วิธีการรักษาคือต้องลอกต้องลอกออกอย่าง<อ><อ>เดียวอออลอกต้อออกลอกต้อออกค่ะแล้วแล้วก็จะดีขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นจะอาการผ้ามัวหรือตักหนังตาหนักหนังนี้จะหายไปต้องลอกต,กตกๆๆๆาต้อออกอย่ๆๆๆๆางเดียวหลังจากนั้นคุณหมอให้ยาหรือคุณหมอให้ยามาหอย,ามายอดเป็นยานําเข้าซึ่งคุณหมอบอกว่ายาตัวนี้มันแพ้ได้คุณเอาไปหลอดเดียวก่อนแล้วถ้าหมดแล้วมามาใหม่หมดแล้วค่อยมาใหม่ ก็กำลังจะไปเอาหลอดที่สองก็พอดีเมื่อวันที่7ตุลามีคนได้นำมาให้รู้จักกับงานวิจัยของแอปโกหัวค่ะเริ่มใช้คืนนั้นเลยวันนั้นคืนนั้นกลับไปงดงานประจำงานทุกอย่างเลยนะคะยาที่คุณหมอให้หยอดก็ไม่หยอดเพราะเราอยากจะพิสูจน์ตัวงานวิจัยแอปโกด้วยค่ะเพราะถ้าหากเราหายยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เราจะแนะนำจนกระทั่ง5วันผ่านไปสิ่งแรกที่พบได้คือ เยื่อตาเรามันบังตาเราอยู่เนี่ยค่ะมันมันมันมากแล้วฮะมากจนเหมือนกับเรามองเป็นใยสัมฤทธิ์แล้วมันไม่ใช่ไม่่ใชเป็นหมอกจางๆนะคะแต่มันเป็นใยสัมฤทธิแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันจางลงอะค่ะเราก็ทานต่อไปจนเข้าสองสองสัปดาห์นะคะสองสัปดาห์รู้สึกว่าไอ้ใยสํารทที่มันบังหนาๆอยู่นั้นมันจางลงมากเลยเกือบเกือบเกือบครึ่งเลยค่ะ พอผ่านไปได้ประมาณหนึ่งเดือนเศษไอใ้ใยสัารีนั้นนะ่ะแทบจะหมดไป90%เเลยเหลือแต่ฝ้าจางๆนิดๆแล้วอาการที่เราเหลือบตามองต่ำแล้วหนักๆ,กๆกอย่างเงี้ยอาการนั้นหายไปเลยรู้สึกเห็นถึงว่าแตกตา่างรู้สึกเลยว่าเราเห็นทีวีภาพคมชัดขึ้น,นพี่เนี่ย ทานงานวิจัยของแอปโกเนี่ยยังไม่ทันหมดขวดเลยนะคะแล้วอาการของพี่เนี่ยดีขึ้นขนาดนี้เนี่ยพี่คาดพี่คาดไม่ถึงจริงนะคะคคมันเป็นอะไรที่แบบคาดไม่ถึงแล้วเราก็แล้วเราก็ไม่คิดว่าตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ยาที่เขาเขียนว่ารักษาแต่แต่ว่ามันทำให้อาการของเราเนี่ยดีขึ้นพี่ต้องยอมรับว่างานวิจัยของแอปโกนี่ ดูแลได้อย่างรวดเร็วที่เราคาดไม่ถึงปัญหาของตาที่เกิดจากความเสือ่อมตามธรรมชาตินักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็เลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไปก็คือทางฝรั่งเขบริโ่าโปรอินฟามเมนต์ไรซิดอ i ไหลังมากเกินไป มันหลังมากเกินไปไมันอทาเกิดความเสื่อมนะครับสารที่หลังมากเกินไปก็อินเทอร์คิน1เบต้าไอเดอร์คิน6อินเทอร์คิน7เทนเทียนไอเลฟาและอินเทอร์โวนแกมมาแอปโกแคปคือน,นวัตรกรรมนวัตรกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับเป็นผลณารเสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบวับวบกและฝรั่งเรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่15นะครับส่วนที่ลดลงไปนเ,เนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะ ไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพูสีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้งแต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอาการเิดี้ยปดอีของตาลดลงด้วยแล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก15วันตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ t ที Alpha ลดลง93นะครับแอนตี้ t n นเนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา15วันมันเหลืออยู่แค่7เนี่ยเราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่าแอปโกเอเซนนะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่15วันละสองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะส,สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า t n f alpha, i n t e r f e u n gamma, interleukin 1 beta, i n t e r l e u i n 6แล้วก็ interleukin 17ลดลงทางนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทางนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับอินเตอร์ลูคิน18เพิ่มขึ้นขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลังจากไม่เลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทําให้เกิดความเสื่อมแล้วอินเตอร์ลูคิน18เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำขุดแอโกออเซนนี่นะครับไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป15วันมันจะมีการลดลง 18%, 17%, 23%, 45%, มาเซและหสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลังเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อมตัวที่ไม่ลดคืออินเทอร์เกินเพิ่มขึ้นมา50%ในวันที่15นะฮะจากการที่ใช้น้ำคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาเตืม่มชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม อินทริกินขึ้นมาจอประสาตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันมเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สารอินทรกิน18ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหา ในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับการเพิ่มทีอ่อินทิเสด้วยการดื่มก๊าซก๊าไอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลาย10เท่าแน่นอน <c oughs> ก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันข้อแค่นั่นเองครับ